สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กวันนี้เป็นเมนู เกี๊ยวทอดง่ายๆเลยครับ เหมือนที่เขาขายกันตามตลาดนะฮะแต่ วันนี้เราจะทำแน่นเครื่องนิดนึงเนาะเพราะว่าที่เขาขายกันบางทีเขาแค่พับเกี๊ยวทอดลงไปหรือว่าเอา เศษหมูแปะๆๆหน่อยเราก็เดี๋ยววันนี้เรา จัดเต็มเลยเพราะเราทำเองนะครับก็ส่วนผสมวันนี้เลยก็มีหมูบด200 กรัม หรือยกซื้อมาเป็นแพ็คนะครับ แน่นอนแผ่นเกี๊ยว ถ้าถามว่าใช้แผ่นเกี๊ยวแบบไหนดี อธิบายลำบากเหมือนกันครับ <laughs> อันนี้โจ๊กซื้อมามันมีขายในซูเปอร์ข้างล่างพอดีครับมันมีแบบเดียวเลยแต่โจ๊กว่าถ้าซื้อตามตลาดที่เขาขายเป็นถุงๆมันมัดน่าจะ work กว่าเพราะว่ามันจะคล้ายที่เขาทำขายนะครับอันนี้สีมันจะไม่ค่อยเหลือง อันนี้เป็นสามเกลอครับ สามเกลอก็จะมี รากผักชีพริกไทยเม็ดแล้วก็กระเทียมครับโขลกรวมกันเครื่องปรุงวันนี้จะเป็นซีอิ๊วขาวนะครับแล้วก็ น้ำตาลทราย โจ๊กจะใส่ ใบของผักชีอ่ะซอยซอยซอยลงไปด้วยเพื่อเพิ่มความหอมนะครับ โอเคเดี๋ยวเริ่มเลยโจ๊กขออนุญาตเอาตรงนี้หลบก่อนนิดนึง เพราะว่าเราต้องหมักไส้มันก่อนนั่นคือเจ้าหมูบดเนี่ยฮะ เพื่อนเห็นไหมครับน่าจะชัดเนาะ เอาตามนี้นะครับ สตูดิโอง่ายๆแน่นอนครับเนื้อหมูบดใส่ไปเลย แล้วก็เป็นสามเกลอนะครับ นี่ฮะแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว อันนี้น้ำตาลทรายฮะ คราวนี้ก็ขยำทุกอย่างมันเข้ากัน นี่ครับ พอเดี๋ยวเราจะต้องหมักเอาไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็เป็นอันนี้ ผักชีนะครับซอยลงไปเพิ่มความหอม แล้วก็ให้มันมีสีเขียวๆนิดนึง หลักๆเลยคือเอากลิ่นมันครับ นี่นะครับ เพื่อนๆคนไหนจะใช้ช้อนขยำขยำก็ได้แต่โจ๊กใช้มือนะครับเพราะว่ามันเข้าถึงเนื้อดี มันจะได้ทั่วถึงด้วย ใส่ถุงมือก็ได้ครับเพื่อนๆแต่ <laughs> โจ๊กไม่ได้ใส่ อย่าว่ากันเนาะ โอเคครับหมักไว้สัก15 นาทีขั้นต่ำนะครับให้มัน ซึมรสชาติ อะไรต่างๆลงไปในหมูก่อนแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่ทำทานก็สามารถหมักใส่ตู้เย็นไว้ได้ครับอันนี้สามารถเอาไปทำเป็นข้าวต้มแกงจืดอะไรแบบนี้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาห่อดีกว่าเดี๋ยวโจ๊กขอเวลาเอาไปหมักก่อนสัก15 นาทีนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูที่ห่อกันถ้าเพื่อนๆคนไหนทราบแล้วก็ดูเป็นความบันเทิงไปนะครับแต่เผื่อน้องๆหนูๆหรือว่าเพื่อนๆที่หัดทำอาหารยังไม่ทราบนะครับก็นี่นะครับแผ่นเกี๊ยวเราจะวางมุมนี้นะครับ ก็คือเอาแหลม มานะครับขนานกับตัวแล้วเราก็ช้อนนะครับจุ่มน้ำสักนิดนึงมันจะได้ ไม่ติดหมูมาก เราก็ไปตักหมูบดนะครับที่เราหมักไว้นะครับนี่นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ ช้อนนี่นะครับเกลี่ย น้ำมาแตะน้ำมาลูบขอบๆอย่างนี้นิดนึง ให้มันติดครับผมแล้วเราก็กดลงไปอย่างนี้ เราก็รีด เราทำเองครับใส่ไส้เยอะได้แต่เราต้องบีบไส้นิดนึงนะครับบีบให้มันกระจายกระจายออกมาเพราะว่าถ้ามันหนาเกินเนี่ยมันสุกยาก เดี๋ยวเกี๊ยวมันจะไหม้ซะก่อน ที่เขาทำขายเนี่ยเขาใช้ปลายตะเกียบนะครับแปะแปะนิดเดียวแปะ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 เลย นี่ครับเราทำให้ดูอีกทีนึง ไส้เหลือไม่เป็นไรนะครับเราสามารถเก็บไว้ทำแกงจืดอะไรพวกนี้ได้ ฉะนั้นไม่ต้องไปเสียดายมัน เอาที่มันพอดีพอดีกับเกี๊ยวนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วเราก็ พับลงไป เรารีดนิดนึงเนี่ยเพื่อความสวยงาม แต่ถ้าทำขายแบบนี้ไม่ได้นะครับทำขายต้องใส่ไส้น้อยกว่านี้นิดนึงไม่งั้นขาดทุน อีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง อันนี้แผ่นเกี๊ยวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ครับ ปาดลงไปเลยแล้วก็ นี่ครับ เดี๋ยวไม่เห็นกัน ประมาณนี้ นี่ครับเราก็เอาไว้อย่างนี้เตรียมทอดเดี๋ยวโจ๊กขออนุญาตห่อที่เหลือทั้งหมดแล้วกันครับจะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนเดี๋ยวมาดูตอนเราตั้งกระทะทอดเลยดีกว่า โอเคครับเพื่อนๆก็ตอนนี้โจ๊กตั้งน้ำมันร้อนไว้หมดแล้วล่ะก็ร้อนละพร้อมทอดก็เดี๋ยวเรามาทอดกันเลยดีกว่า นี่นะครับก็เอาเกี๊ยวลงไปทอดเลย มันสุกค่อนข้างง่ายนะครับฉะนั้นไฟอย่าแรงมาก คือใช้ไฟ กลางไปถึงอ่อนแต่ทอดนานๆเรียกว่าอะไรนะตั้งไฟนานๆแล้วมันจะร้อนพอดี คือตอนที่เราจะทำน้ำมันให้มันร้อนนะครับเราไม่ต้องเร่งไฟให้มันร้อนนะ คือเราก็ตั้งไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆใช้เวลานานหน่อยแล้วก็เดี๋ยวมันจะน้ำมันมันจะร้อน พอดีของมัน นะฮะ ไฟนิดนึง ว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ น้ำมันต้องเยอะนิดนึงนะครับเพราะไม่งั้นมันจะไม่ทั่วถึง นะฮะเริ่มเหลืองแล้ว กลับเดี๋ยวไหม้เดี๋ยวไหม้เดี๋ยวไหม้ ถ้าเราใส่หมูเยอะเนี่ยมันจะไม่สุกครับข้างในฉะนั้นเราต้องใส่แค่พอดีพอดีแล้วก็บีบให้มันบางๆนิดนึง นี่นะครับ คือถ้าเป็นเราทอดกระทะใหญ่ๆแบบทอดขายเนี่ย เราสามารถใส่ลงกระทะที่มันน้ำมันเยอะๆได้เลยเพราะว่า เราจะมีเขาเรียกนะกระชอนตะแกรง สำหรับ กลับสำหรับ ช้อนมันขึ้นมานะฮะ แต่ถ้ากระทะเล็กๆแบบนี้ก็ต้องค่อยๆกลับทีละอันทีละอันแบบนี้นะฮะหรือไม่ก็ทอดทีละน้อยๆเน้นทอดบ่อยๆใส่บ่อยๆคีบบ่อยๆใส่บ่อยๆคีบบ่อยๆครับ อันนี้เป็นวิธีทำแบบง่ายๆที่เพื่อนๆทำได้ที่บ้านที่หอพักแน่นอนครับ อุปกรณ์โจ๊กก็มีเหมือนเพื่อนๆนี่แหละฮะ มีเตาอันนึงก็พอ กระทะ คือเตามันเล็กกระทะมันเล็กฉะนั้นมันก็จะมีรุ่นที่ยังสุกแล้วกับ ใกล้จะสุก บางอันก็สุกเกินแล้วอะไรอย่างนี้ คือที่โจ๊กต้องพยายามเขี่ยบ่อยๆเนี่ยเพราะว่า กระทะมันเล็กครับเราไม่รู้ว่าอันไหนมันสุกแล้วบ้างเราต้องคอยเช็คดูเดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อน นะครับ อย่างอันเนี้ยเหลืองแล้วสุกแล้ว นี่นะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็ เอามาออกมาเสด็จน้ำมันนิดนึงก่อน นี่นะครับ ขอบมันจะเริ่มเหลืองแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวก่อนมันจะเย็นเนี่ยมันจะเหลืองไปกว่าเดิม อีก นี่ครับอันนี้เลยสุกแล้ว กรอบเลยอันนี้ อันนี้จะค่อนข้างจะทอดนานนิดนึงนะครับเพราะว่าเราทำเองอ่ะเราจะใส่ไส้เยอะๆเหมือนเก็บกดเวลาที่เราไปซื้อเขากินแล้วเขาใส่ไส้น้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะต้องพยายามเอาให้หมูข้างในมันสุกนิดนึงแต่หมูบดเนี่ยค่อนข้างสุกง่ายอยู่แล้วครับ เนื้อหมูเป็นอะไรที่สุกง่าย คือถ้าเราทอดบนกระทะจนมันกรอบบนกระทะเลยเนี่ยลงไปปุ๊บมันจะ เข้มเกินแล้วมันก็จะขม นี่นะครับ เพราะว่าตอนเราใส่ไม่พร้อมกันใช่ไหมครับฉะนั้นมันก็จะค่อยๆทยอยสุกไป โอเคเท่านี้ครับเสร็จเรียบร้อยปิดไฟได้ เดี๋ยวโจ๊กไปจัดจานมาให้เพื่อนๆได้ชมกันดีกว่าว่ามันจะน่าทานหรือเปล่า เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ เกี๊ยวทอดไส้หมู ง่ายๆ ทำขายก็ได้นะครับแต่เวลาทำขายเนี่ยอันนี้บอกกันแบบในฐานะธุรกิจเนาะใส่ไส้น้อยเล็กนิดนึง แล้วก็ใช้เกี๊ยวที่ตลาดนะครับที่เขามันจะเป็นถุงใหญ่ๆนะฮะ มันจะบางหน่อยเวลา เราเอาปลายตะเกียบหรือปลายส้อมเล็กๆครับปาดปาดพับปาดปาดปาดมันจะเร็วมาก แล้วก็ทอด ขายน้ำจิ้มก็น้ำจิ้มไก่ธรรมดาครับเนี่ยครับเดี๋ยวโจ๊กชิมให้ดูเลยวันนี้ เอาไหนดีอ่ะนี่แหละ เนาะหมูข้างในมันจะสุกแบบนี้ครับ อร่อย <laughs> แอบชมตัวเองนิดนึง โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวส่วนผสมจะเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับก็หลักๆก็คือไอ้เจ้าหมูหมักนี่แหละครับเขาก็ทอด ขอบคุณมากวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องโจ๊กด้วยนะครับ จะได้มีเมนูง่ายๆมาให้เพื่อนๆหัดทำแบบนี้อีก แล้วเจอกันในเมนูถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก บ๊ายบาย สวัสดีครับ